สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกับพี่น็อตอีกแล้วนะครับ วันนี้เรากลับอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า BRICK RIGS นะครับผม ก่อนจะพูดถึงเรื่องเกมนะครับ พูดถึงดนตรีกันก่อนไหมพูดทำไมเกมนี้ดนตรีเปิดมันมากนะครับผมโอเคเกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับอะไรนะครับผมต้องบอกก่อนว่าเป็นเกมแนว Indie Sandbox นะครับผมมันจะคล้ายๆกับเกมแนวจะเรียกว่ายังไงดีครับผมใครเคยดู Besiege ไหมมันจะอารมณ์คล้ายๆกับ Besiege ครับผมแต่อยู่ที่ว่าตัวบล็อกต่างๆในการใช้เชื่อมต่อนะครับเขาจะเปลี่ยนจากไอ้พวกบล็อกเครื่องกลต่างๆเนี่ยให้กลายเป็น Lego นึกออกไหมครับสังเกตจากเจ้ารถถังคันนี้ครับที่เราเห็นไม่รถถังสิเขาเรียกรถดับเพลิงนะครับจะเห็นเป็นตะปุ่มตะปุ่ม Lego อยู่ทุกส่วนในเชื่อมต่อนะครับจะเป็น Lego หมดเลยถ้าเกิดเรากดจิ้มไปก็เปี้ย พังนะครับผมอยู่ที่ว่าทำไมถึงสนใจเกมนี้จริงๆแล้วเนี่ยเกมนี้นะครับผมเขามีคนที่สร้างเกี่ยวกับพวกโมเดลต่างๆน่าสนใจมากมายครับบางคนก็สร้างรถยนต์ขับเท่ๆบางคนก็สร้างรถถังบางคนก็สร้างเครื่องบินรบบางคนก็สร้างเป็นอาวุธหรือยุทโธปกรณ์ต่างๆให้ดูเท่มากเลยก็จังหวะน่าสนใจก็เลยไปรีดไถ มาจากผู้พัฒนานะครับผมอยู่ที่ว่าตัวเกมมีให้เล่นแล้วทั้งสิ้นจำนวน 5 ด่าน 1 คือ City 2 คือ Race Track ด่านขับรถนะครับ 3 ทะเลทราย 4 เป็นด่านทดสอบพื้นที่ 5 เป็นด่านแคนยอนนะครับแคนยอนนี่หมายถึงพวกหุบเขาที่พวกในทะเลทรายผมไม่แน่ใจนะครับถ้างั้นก่อนที่จะเริ่มแล้วก็แล้วแต่ดูส่วนของ City แล้วกันครับสามารถเปิด multiplayer ได้นะแต่ไม่เอาครับ เล่นคนเดียวก่อนครับลองเล่นนิดนึงนะกด play เข้าไปเกมนี้รู้สึกว่ามันจะสนุกตรงที่ว่าเราไปยืมเอาโมเดลคนอื่นมาเล่นครับหรือเกิดใครนะครับเป็นสายสร้างสามารถเอา Lego นะครับมาต่อปึ๊บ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 ขึ้นมานะครับผมแล้วก็สามารถสร้างรถตัวเองได้เลยซึ่งถามว่าเราเป็นสายไหนเราเป็นสายไปยืมเขามาเล่น เราไม่ใช่สายสร้างครับผมโอเคอยู่ที่ว่าเข้ามาในตัวเกมแล้วเราเป็นใครกด F1 นะครับเพื่อกด Help ได้ กด M นะครับเพื่อเปิดแผนที่โอเคเรายืนอยู่ตรงจุดนี้นะครับผมกด Tab ในการ slow motion งั้นลองกระโดดถูกไหมกระโดด Tab เยอะ นี่นะครับผมคือการ slow motion นะครับผมรู้สึกว่ากด F สามารถทำ free camera ได้นะครับผม free camera คืออย่างนี้นะครับผมคือการทำกล้อง control ให้หมดนะครับผมโอเคอยู่ที่ว่ากลับไปที่เดิมออกจากโหมด slow motion หรือยัง slow motion ออกแล้วนะครับผมต่อมาในส่วนของ pause physics นะครับผมหรือว่าทำให้ตัวเกมหยุดสินะปึ๊บคือ pause ทุกอย่างนะครับให้แช่แข็งไปเลยเข้าใจแล้วแล้วเกิดเรากด Tab แล้วก็เปิด free camera ล่ะ โอเคครับก็จะนะครับจะเป็น slow motion อย่างนี้เห็นไหมครับโอเคที่ว่ากลับมาที่เดิมกันอยู่ที่ว่าเขาบอกว่านะครับของในเกมต่างๆนะครับผมเขาจะอ้างอิงมาจากพวกบล็อกในส่วนของ Lego หมดเลยซึ่งก็ไม่รู้ว่าในของ Lego นะครับบ้านเป็นแบบนี้หรือเปล่าและในส่วนของหลังคาเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ ก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวลองบินไปดูที่ตึกตรงนี้สิมันก็ดูไม่ค่อยเหมือน Lego เท่าไหร่นะครับผมใช่ไหมอ๋อเนี่ยครับผมตามจุดเพดานต่างๆนะครับรถตรงพื้นต่างๆเป็นตะปุ่ม Lego อย่างนี้นี่เองเข้าใจละอยู่ด้วยกลับไปที่ตัวเรานะครับผม เราจะเริ่มที่จะประกอบรถตรงไหนดีนะถ้าตรงนี้หรือเปล่าเมื่อกี้เห็นประตูอยู่สามารถกดเข้าไปได้นะครับผมโอเคตึงโป๊ะ ตรงนี้นะครับผมจะมีในส่วนของบล็อกต่างๆนานามากมายนะครับผมเกิดใครเป็นสายสร้างเจอหมู่นี้จะยิ้มนะครับผมเพราะว่าคุณสามารถเอาบล็อก Lego ตัวนั้นมาประกอบกับบล็อก Lego ตัวนี้เอาเหลี่ยมมาชนกลมเอากลมมาชนแบนเอาแข็งๆยาวๆมาฟาด ไม่ใช่นะครับผมอยู่ที่ว่านะครับมันจะมีบล็อกเห็นหมดเลยใช่ไหมอันนี้นะครับจะเป็นพวกบล็อกจำพวกบล็อก4ตะปุ่มบล็อก2ตะปุ่มบล็อกกลมบล็อกอะไรพวกนี้ครับซึ่งพี่น้องไม่เคยต่อ Lego ครับเคยเล่นเกมในพวก Lego Star Wars หรือ Lego Spider-Man ก็เลยเล่นไม่เป็นนะซึ่งถามว่าเราเป็นสายสร้างไหมพี่น็อตว่า เอาแค่ว่ารีวิวให้ดูแล้วกันครับผมว่าสร้างเนี่ยมันมีส่วนหน้าตาตรงนี้นะครับผมแต่ลองประกอบเมื่อกี้มา 2-3 นาทีครับเล่นไม่เป็นครับเพราะฉะนั้นนะครับเอามาในส่วนที่เราเล่นเป็นดีกว่าครับคือเปิดในส่วนของไฟล์นะครับที่เขาเซฟมาให้ จะมีในส่วนของรถดับเพลิง หรือว่ารถกู้ภัยไม่แน่ใจนะครับเหมือนเป็นล้อลากยาวรถบรรทุกท่อนสูงรถดับเพลิงอีกคันหนึ่งไม่รู้ต่างกับคันที่แล้วยังไง ของต่างๆนานามากมายครับพวกรถลากรถบรรทุกเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์รถขนเงินแล้วก็รถลากเกี่ยวกับเรื่องของพวกรถกระบะถ้าอย่างนั้นลองดูส่วนของรถคันนี้ก่อนแล้วกันครับ กด Open มาตึงโป๊ะอยู่ที่ว่าเราจะขับมันยังไงนะไม่รู้นะครับผมรู้เขาว่านะครับผมเขาก็มาประกอบนะครับในส่วนของบล็อกโมเดลต่างๆนามากมายครับรู้ใช้งานได้หรือเปล่านะเอาเป็นเจ้านี่นะครับผมแล้วก็ลองไปขับเล่นกันตึงโป๊ะ โอเคได้ในส่วนของเจ้ารถคันนี้ W นะครับในการเคลื่อนที่ ASD ในการ control ธรรมดาทุกอย่างนะครับจะมีในส่วนของ F1 นะครับที่บอกว่า Q คือ beacon คือไฟตัวนี้ครับผมไฟกระพริบโอเคเข้าใจแล้ว ต่อมาในส่วนของออกจากรถคือ E โอเคครับผมแล้วผมจะกลับเข้าไปรถยังไงโอเคนี่ขับรถได้ไหมโอเค กด Space Bar ในการทำเป็นเบรกมือนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Interact นะครับผมใช้เป็นการคลิกเมาส์ขวา โอเค อย่างนี้นะครับผมคลิกเมาส์ขวา แล้วเกิดเราจะ control แล้วก็แล้วแต่ ให้ชี้ที่จุดปุ่มๆที่เขาขึ้นมานะครับผมแล้วมันจะมีที่มุมขวาบนนะครับ ว่า Q กับ E อ๋อ คืออย่างนี้นี่เองนะครับผมโอเคเข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นเกิดเป็นจุดนี้ล่ะ Q กับ E อ๋อ คนสร้างโคตรโหดแล้วเกิดเป็นตรงนี้ล่ะ อู้หู เท่เหลาไอ้ทำไมฟ้ามืดๆไป เขามีเขียนนะครับผมตรงนี้นะครับผมว่าเปิด headlight นะครับในการกด H ปึ้งนะครับผมคือไฟหน้ารถทำไมกล้องมันมืดๆอ่ะ เหมือนฟ้ามืดลงใช่ปะกด C ในการ toggle first person นะครับผม operation mode นะครับคือ left alternate หรือ alternate ซ้าย ปึ้งเข้าไป แล้วเกิดเรานะครับผมใช้ในกรณีนะครับ จะใช้เมาส์ control นะครับ จะเลื่อนขึ้นไปข้างหน้าก็ถลายเมาส์ขึ้น อย่างนี้นะครับผมไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ เนี่ยเห็นไหมกล้อง เนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะมันจะถลายขึ้นตามเมาส์ เกิดเราเลื่อนไปทางซ้ายหรือขวามันก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคครับ เดี๋ยวลองดูซิว่าเป็นยังไง นี่คือขึ้น นี่คือออก ขึ้นหน้าถอยหลังไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค แล้วเราจะยกขึ้นยังไงอะครับ อ๋อ กดWSD นะครับในการยกขึ้น โอเค นี่คือซ้าย นี่คือขวา เข้าใจแล้ว Q กับ E ไม่เกี่ยวข้องกัน โอเคครับเหยียบเข้าไปอีกรอบหนึ่ง Operation ประมาณนี้นะครับผม เกิดมีใครที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับผม แล้วก็ไปในทรงนี้ได้เลย โอเค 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 ถือว่าน่าลองเล่นนะครับผม คนออกแบบถือว่าออกแบบมาดีมากเลยนะ แสงเตือนคือกด J อ๋อ คือไฟกระพริบนะครับ ให้รู้ว่าเรากำลังปฏิบัติหน้าที่นะครับผม แล้วก็ในส่วนของไซเรนคือการกด V อู้มีเสียงเดียวหรือเปล่าในไซเรน <laughs> มีสองเสียงด้วยนะครับผม เฮ้ย ถือว่าเข้าท่านะครับเกมนี้ โอเค อยู่ที่ว่าเบรกทุกอย่างนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วตรงนี้คืออะไรครับนี่วนๆมาไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวลองวนมาดูตรงตุ่มๆที่มันเรืองแสงนี้ก่อนนะครับผม เปิด first person ครับ เปิดลอง drift ดู อันนี้นะครับผมมี container delivery นะครับผม อยู่ที่ว่าเราจะทำตรงนี้ยังไงเหรอ เหมือนจะเป็น quest นะครับผมให้ลองทำดู ส่งนะครับในส่วนของคอนเทนเนอร์นะครับผม ลองกดเข้าไปดูซิ อ่าฮะ คืออะไรครับ <laughs> เหมือนจะเป็นภารกิจนะครับ ให้ลองส่งคอนเทนเนอร์ดู แล้วเราจะส่งไงครับ รถคันนี้ไม่สามารถทุกได้ งั้นยกเลิก quest ไปก่อนได้ไหมอ๋อ เรื่องของสภาพอากาศนะครับสามารถปรับได้แฮะเพราะเราไม่ชอบมืดๆอ่ะ เอาแบบ sun เหมือนเดิมไม่ได้ส่องสว่างหน่อยนะครับผม time override จำเป็นต้องมีไหม reset map โอเค reset ไปนะครับผมต้องการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด เรื่องของวันเวลาต่างๆนะครับ มันสามารถปรับได้ให้เป็น cloud ก็ได้ คือให้ฟ้าครึ้มหน่อย หรือจะให้เป็นในส่วนของ rain ก็ดีนะครับ นี่งั้นเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยแล้วไม่เอาครับ เราไม่เอา rain นะครับ มีเรื่องของภูมิอากาศด้วยเอาแค่ sun ก็พอครับ อย่าเพิ่งตกหนูกด sun แล้วออกไปไกลจิ้วจิ้วจิ้วนะครับผมโอเคพระอาทิตย์เริ่มออกมาแล้วนะครับผมมาลองในส่วนของโมเดลตัวอื่นกันบ้าง ถือว่าเขาออกแบบมาค่อนข้างเข้าท่านะครับผมเพราะว่ารถฉุกเฉินนะครับเมื่อกี้นี้ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันเลยนะ ซึ่งถามว่าเรามีปัญญาสร้างไหมเออ <laughs> เรามาอาศัยเล่นเขาอย่างเดียวนะครับผมโอเค รู้สึกว่าจุดที่เราออกมานะครับผมมันอยู่ประมาณตรงจุดนี้นะครับมันจะมีจุดที่ว่าจ่ายรถหลาย ๆ ที่เลยให้เกิดเป็นตรงนี้เราเป็นยังไงบนรถคืออะไรครับผมเดี๋ยวเราวิ่งไปดูซิ ลองแวบมาดูตรงนี้นะครับผมโอเคตึงโป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะกระโดดขึ้นไปข้างล่างนี้จะมีในส่วนของใบพัดบางอย่างอยู่ ตรงนี้นะครับผมเป็นส่วนของเครื่องบดใช่ไหมอาจารย์โดดลงไปแล้วก็เปิด free camera นะครับดูว่าเราจะรอดไหมเอาทำไมมันไม่เดินต่อ นั่นมันเราเดินต่อหรือเปล่าครับรู้สึกว่าจะกดนะครับในส่วนของเร่งความเร็วได้ด้วยนะ อ๋อถ้า free camera ตัวเราจะลอยเหรอเอาจริงดิโดดไปอึ๊บ นะครับผม ไม่ตาย <laughs> โอเคครับผมเท่ากับว่าตัวเราจะเป็นอมตะใช่ไหมถ้าลองเอารถนะครับขึ้นมาบดเล่นดูไหมน่าจะเข้าท่านะครับผมโอเคอยู่ที่ว่าตะกี้นะครับลองในส่วนของรถฉุกเฉินนะครับในมันจะไม่ใช่รถดับเพลิงสิมันเหมือนออกแนวรถกู้ภัยมากกว่าครับพวกหรือว่าช่วยคนจากตึกอะไรพวกนี้ใช่ไหมรถคันต่อมาเราไม่สร้าง <laughs> ไม่มีปัญญาสร้างนะครับผมแค่เห็นบล็อกก็ปวดหัวแล้วนะครับผมแต่อยู่ที่ว่าพี่น็อตนะครับเข้าไปใน Discord นะครับของผู้พัฒนาเลยแล้วก็ไปขอเกมครับจากในนั้นแหละนะครับผมไปคุยให้นายเราเป็นยูทูบเบอร์เกมนายน่าสนว่านายพอจะแบ่งให้เราได้ไหม <laughs> ไปไถเขาซึ่งหน้านะครับใน Discord เลยนะครับก็ต้องบอกว่าคุยกันแบบว่างงๆนะครับผมเขาก็เยอรมันเราก็ไทยที่ภาษาอ่อนแอครับคุยกันก็จะรู้เรื่องนะครับผมอยู่ที่เขาก็แนะนำนะครับผมว่าเกิดแล้วนะครับผมเล่นในส่วนของของที่เขาให้มาไม่พอนะครับผมสามารถจะไปดาวน์โหลดนะครับในส่วนของ Steam Workshop ได้นะครับจะมีในส่วนของรูปแบบโมเดลต่างๆนะครับที่คนเขาสร้างไว้กับผู้สร้างนะครับผมเต็มหมดเลยบ้างก็เป็นรถสวาทนะครับผมบ้างก็เป็นรถถังบ้างก็เป็นในส่วนของรถไฟบ้างก็เป็นรถ Optimus Prime หรือเครื่องบินซึ่งเราตั้งใจนะครับผมว่าคลิปนี้เล่นโมเดลของเขาไปก่อนและคลิปหน้าเรามาลองของพวกนี้กันนะครับผมตึงโป๊ะก็จะใช่ไหมเมื่อกี้รถฉุกเฉินลองไปแล้วถ้าอย่างนั้นลองในส่วนของรถนี่ไม้แดงๆเหมือนจะไม่รู้คืออะไรครับผมโมเดล LF10 BRV นะครับผมผู้สร้างคือ Floppy 9393 คนนี้แหละครับผมที่นำไปขอเกมเข้ามานะครับผมเยอรมันครับผมกว่าจะคุยกันรู้เรื่อง <laughs> ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมโอเคเจ้านี่มันคือรถอะไรครับผมหน้าตาเหมือนคันตะกี้เนียเดียเลยนะกด F1 นะครับเพื่อดูก่อนนะ Beacon กด Q เหมือนเดิมนะครับผมในส่วนของ Headlight กด H นะครับผมคือไฟหน้ารถครับเริ่มทำงานแล้วต่อมาในส่วนของ Operation Mode ถ้านะครับต้องลองคลิกขวาแล้วนะครับผมว่าระบบของรถคันนี้มันทำงานยังไงบ้างแต่ปุ่มตรงนี้นะครับผม W โอเค W คือยืดขึ้น S คือหดลงโอเคเข้าใจนะครับผมไม่เคยเป็นปุ่มนี้ล่ะ D กับ A นะครับในการที่จะหมุนมันเหมือนรถกู้ภัยที่อันนี้นะครับเป็นเสาวิทยุหรือเปล่าใช่ไหมเพราะมันไม่เห็นทำอะไรอย่างอื่นได้เลยปุ่มนี้นะครับผมคือ WSD และปุ่มนี้ล่ะ ยืดขึ้นยืดลงปุ่มนี้คือยืดขึ้นยืดลงปุ่มนี้คือหมุน <laughs> โอเคจะเข้าใจแล้วอยู่ที่ว่าเจ้านี่คือ activate ปั๊มกด E อ๋อ รถดับเพลิงนี่คือรถดับเพลิงนะครับผมทุกคนเห็นใช่ไหมน้ำไหลกันรัวๆเลยนะครับผมรถดับเพลิงอยู่ที่ว่าแล้วสายยางอยู่ไหน <laughs> พี่แกปล่อยมันพุ่งอย่างนี้เลยใช่ไหมโอเคครับถือว่าลองทดสอบระบบรถคร่าวๆนะครับทำงานได้เต็มระบบหมดเลยงั้นทางที่ดีครับลองบดดูแล้วกัน <laughs> เป็นสิ่งที่อยากลองทำมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่นะครับผมใช่ไหมอะตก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 เนาะ <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆลองพุ่งรถเข้าไปนะครับผมแล้วเปิดในส่วนของโหมด slow motion กันนะครับผมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะถึงแล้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 วโอเคหย่อนรถลงไปข้างล่างปุ๊บไม่ถึง <laughs> โอเคครับลงไป boost ใหม่แป๊บนึงโอเค boost มาแรงๆนะครับผมลองไปอีกรอบนึงครับแล้วก็กด Tab เพื่อเปิด slow motion ไปได้เลย ตกอีกแล้วใช่ไหมยังไม่ตกครับ drift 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 เดจาวูแล้วก็ทำการกด Tab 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 แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมัน slow motion ลงมานะครับที่ speed ระดับ 0.1 นะครับผมตรงนี้แล้วก็ free camera ออกมาไหมว่าเป็นยังไงหรือว่าจะไปดูในส่วนของข้างในครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนี่คือมุมมอง first person นะครับตอนเราโดนบดรถนะครับผมหมุนติ้ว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 เลยกับมุมมองอื่นล่ะหัวรถกระเด็นออกมาตัวรถก็กระเด็นออกมาส่วนด้านล่างเป็นยังไงครับลอง free camera ไปดูซิถูกบดออกมานะครับผมเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยหมดเลยนะครับผมนี่คือ slow motion นะครับผมรถเราก็ยังคงติ้วติ้วเหมือนเดิมนะครับผมเปิด first person ก็จะดึงพื้นโดดออกมาก่อนได้ไหมโดดออกมาแล้วครับผมตอนนี้อยู่ที่นี่แล้วโอเคครับกด Tab ออกมา slow motion ปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม โอเคอยู่ที่ว่านี่คือตัวบทนะครับผมถ้าบทข้างบนเรารู้แล้วว่าเป็นอย่างนี้แล้วบทข้างล่างจะเป็นยังไงลองดูซิรถคันเมื่อกี้ถือว่าลองไว้เรียบร้อยนะครับผมเนื้อว่ามีรถตั้งหลายคันเนี่ยรถนี้ไหมมันคือรถอะไรอะครับผม MAZ เหรอ BRV ลองเอาไปขับเล่นดูนะครับผมหน้าตาเหมือนรถพ่วงอะครับผมแต่ล้อมันเยอะมากเลยอะเอาไปลากพวกของใหญ่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมฟังก์ชันการทำงานเป็นยังไงแต่น่าจะเป็นรถพ่วงแน่ๆเราไปขับดูครับในส่วนของทำไมมันดูมืดๆพระอาทิตย์เริ่มตกดินใช่ไหมเอาเวลานะครับผมเป็นในส่วนของช่วงเที่ยงวันครับสว่างดีสุดนะครับผมเราไม่ต้องการเวลากลางคืนนะครับผมโอเคเรียบร้อยลองขับรถดูเรื่องของการทำงานต่างๆไม่ได้บอกไหมทำงานคลิกขวาดูนะครับผมมีแค่ในส่วนของ passenger แล้วก็ engage นะครับผมคือเป็นรถลากล้วนๆนะครับผมแสดงว่าต้องมาส่งในภารกิจเกี่ยวกับเรื่องการส่งคอนเทนเนอร์ใช่ไหมที่เราเห็นอยู่แป๊บนึงนะแล้วตุ่มๆตรงนั้นคืออะไรครับผมเห็นอยู่นะไกลๆนะเราวิ่งไปดูซิตาม map นะครับมันจะมีตุ่มๆต่างๆด้วยนะครับผมหมายถึงเป็นจุดทำ quest เหรอแต่ลองวิ่งเอานั่นไงชน <laughs> ยังไม่ทันไรครับชนไปเรียบร้อยแล้วเปิด third person ครับลองขับดูก็ได้มีอ้วกครับขับอย่างนี้ตุ่มนั้นเหมือนจะเข้มที่สุดนะครับผมก็เดี๋ยวลองพุ่งไปที่ตุ่มนั้นกัน เรียกซะตุ่มเลยใกล้ๆนะครับแล้วก็ทำการเบรกมือแล้ว drift เย้ ตรงนี้คืออะไรครับ เดี๋ยวลองวิ่งไปดูนิดนึงนะครับผม เย้เฮ เย้เฮทำการทำลายนะครับในส่วนของ Skyscraper นะครับผมหรือว่าตึกระฟ้าตรงนี้นะครับผมให้มันพังไปซะ แล้วจะทำลายยังไงครับ นั่นสิปัญหาต้องวิ่งไปตรงโน้นนะครับผม destroy all mark building นะครับผมหรือว่าทำลายนะครับจุดที่เขา mark ให้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวนะผมไปทำลายยังไงผมไม่มีระเบิดนะครับผมหรือเราสามารถสร้างส่งระเบิดได้ เอเฮเอเฮเอเฮทำไม่ได้ <laughs> หรือว่าเกิดเราขับรถแรงแรงแล้วพุ่งชนมันจะระเบิดไหมอันนี้มี driver ถ้างั้นนะครับเดี๋ยวพี่น็อตลองนะครับไป boost รถคันนี้มันแรงๆก่อนละกันแล้วลองดูว่าเกิดเราพุ่งชนรัวๆนะครับผมจะเป็นยังไงมันจะระเบิดหรือเปล่า เดี๋ยวไปตรงนู้นก่อนว่าเหมือน ramp มันจะมีแรงอยู่เหมือนกัน โอเคมาถึงเนินนะครับผมก่อนที่เราจะไปเอ๊ะหลุมๆนั่นคืออะไรครับผมเพิ่งเห็นหลุมแล้วก็ไม่รู้ครับเหมือนจะสามารถลงไปเล่นได้เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวตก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 นายแหกยังขับได้อยู่ไหมอ่ะ ยังขับได้อยู่ครับยังแรงดีอยู่ <laughs> เอ้ยครับเอาแรงที่เหลือนะครับพุ่งไปชนตึกนั้นกันหวังว่ามันจะระเบิดให้เรานะครับเสียงเหมือนรถไฟเลย เฮ้ยมีรถไฟด้วยเหรอเกมนี้ถ้างั้นเดี๋ยวลองดูนะครับว่าสามารถ hijack รถไฟได้หรือเปล่าเอา speed ขนาดนี้ครับลองพุ่งชนตึกดูเลยนะครับว่าตึกสามารถพังเราได้ไหมเอ้ยแป๊บนึงนะครับผมบนหัวตึกมีถังแดงๆด้วยแฮะหรือว่าจะเป็นถังจุดชนวนระเบิด พุ่งชนในระดับนี้เลยปุ๊บ slow motion เย้ โคตรกากเลย <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นลองดูนะครับผมว่าเราสามารถขึ้นไปบนตึกได้ไหมเราอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมใช่ไหมถ้าบนตึกคือตรงนี้หรือเปล่า ไปไม่ได้อ๋อยังติดภารกิจอยู่ครับ move ไปข้างบนไม่ได้แฮะแต่กี้ยังกเห็นในฮออยู่นะครับผมนะคะเดี๋ยวลองไปดูซิว่าเกิดเราเอาฮอเข้าไปข้างบนจะเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่สามารถกดกลับไป spawn จุดเกิดด้วยนะครับเนี่ยทำภารกิจอยู่ สังเกตซากรถนะครับ หัวอยู่นั่นท้ายอยู่นี่ไม่ใช่ความผิดเรา เราดูกันนะครับผมว่าสามารถจะ spawn รถคันใหม่มาได้หรือเปล่า คันนี้เราไม่เอาลองดูในส่วนของเฮลิคอปเตอร์ไหมเผื่อสามารถขึ้นไปบนยอดตึกได้ อันนี้เป็น military loader รถคันนี้หรือเปล่าเหมือนจะขนเรื่องเกี่ยวกับวัตถุระเบิดนะ เกิดพุ่งชนอาจจะมีการระเบิดก็ได้ใช่ไหมถังแดงๆข้างหลังคืออะไรครับ เราสามารถจิ้มได้ไหม มันคือ thruster นะครับผมคือตัวเร่งนะครับ ไม่ใช่ระเบิด มีตัวจุดชนวนระเบิดไหมหรือว่าถังระเบิด ไม่มีเลยเหรอเอาจริงดิทั้งนั้นนะครับผมคันนี้ปล่อยไว้ก่อนครับเราไม่เอาครับเดี๋ยวลองเอาฮอก็ไปเล่นบนยอดตึกกันดูเผื่อสามารถจุดชนวนระเบิดได้ฮออยู่นี่ครับ Sky Crane นะครับลองดูซิ อยู่ที่ว่าขับไม่เป็นนะครับผมขอลองศึกษาดูก่อนว่าเราจะขับยังไง เหมือนตัวเลขนะครับผมจะเป็น W ตัวเอาลงจะเป็น S D A นะครับผมในการ control ต่างๆนะครับผมโอเค ถ้าอย่างนั้นเกิดจะให้เครื่องเปิดทำงานลองเปิดในส่วนของ อันนี้คืออะไร engage ตัวล็อกตัวล็อกตัวล็อกเครื่องไม่ทำงานให้ก็ลองกด left alternate นะครับผม เหมือนจะเริ่มปั่นแล้วใบพัดก็หายไปหนึ่งอันไม่เอากลับไปที่เดิมก่อนอย่าเพิ่ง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 โอเคถังระเบิดอยู่นี่ใช่ไหมครับนี่น่าจะเป็นถังระเบิดแน่ๆเกิดเราลองเอาอะไรเล็กๆมาชนดูมันจะระเบิดไหมลองชนดูก็ได้ครับผมส่วนไอ้ตรงโน้นนะครับเดี๋ยวขับฮอก็ไปลองเล่นกัน ลองเอาในส่วนของเจ้ารถเล็กๆรถเล็กๆเขาไม่มีทำไว้เลยเหรอเอาจริงดิ ไม่มีรถที่ control ง่ายๆเหรองั้นเอาเจ้านี่ก็ได้ครับ THW นะครับน่าจะ control ได้ง่ายที่สุดแล้วเหมือนจะเป็นรถขนเงินนะครับผมใช่ไหม ฟังก์ชันเป็นยังไงไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวลองชนนะครับผมในส่วนของถังนี่ดู เย้ระเบิดไหมระเบิดไหมระเบิดไหมความเร็วแค่นี้น่าจะไม่ระเบิด โคตรกาก <laughs> ทำได้แค่หน้ายุบมา อีกรอบหนึ่งครับผม speed ขั้นสุดยอด มันต้องระเบิดให้เราสักอย่างกันแหละ เย้ บุก <laughs> สมเพชตัวเองชิบเป่งช่างมันครับเลิกเล่นแล้วเราไปดูบนยอดตึกก็ได้มา เครื่องบินนะครับผม โอเค ลองทำการบินขึ้นนะครับผม ลองกด left alternate นะครับ ให้เครื่องบินขึ้นดู F1 เปิดไว้ ต้องการเอาเครื่องขึ้นนะครับ ให้กด W A หาร S หารโอเค ตรงนี้นะครับผมแล้วจะขึ้นหน้า อย่างนี้ขึ้นหน้าคือจิกเมาส์ลง และ <laughs> แป๊บนึงยังบินไม่เป็นเลยแป๊บนึงอย่าเพิ่งก่อนหันเมาส์นะครับหันเมาส์ก่อนหันเมาส์ก่อนนิดนึงหน้าประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ทำการ control โอเคโอเค control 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 อย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตกลูกรักลูกพ่อลูกพ่ออย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตกทำไมฮอมันขับยากเงี้ยนะครับผมหรือว่าเรายังขับไม่เป็นงั้นผมหันไปทางยอดตึกตรงโน้นนะครับผมใช่ไหมโอ้ตกแล้ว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 จะพังจะพังจะพังโอเคโอเคโอเคยังไม่ตกนะครับผมขับยากมากอะเอาตามตรงนะเชื่อ slow motion <laughs> ไม่ใช่เรื่องนะครับผมอะเดี๋ยวลองหาทางขับดูแล้วกัน เอื้อ <laughs> อ๋อ control ด้วยปุ่มมันนี่ก็ได้นะครับผมมันจะมีในส่วน <laughs> ได้พูดได้จบกันได้ไหมนะครับผมปุ่มลูกศรบนคีย์บอร์ดนะครับก็ control ได้เหมือนกันนะครับผมเกิดเรา control อย่าให้มันแกว่งมากเกินไปนะครับผมมันก็จะพอกลับลำได้บ้างให้คำพูดมันศักดิ์สิทธิ์บ้างได้ไหม <laughs> เล่นยากใช่ไหมต้องขอเวลานะครับไปลองหัด control ดูครับผมเอ๊ะถ้า free camera ไปที่รถไฟจะเป็นยังไง เย้ ครับผมตัวอยู่นู่นครับไม่ต้องตกใจเอ้ยแป๊บนึงนะครับผมเพิ่งกลับมาเห็นนะครับ จุดตรงนี้นะครับ ที่เราชนไปเนี่ยมันไหลรั่วออกมานะครับได้เห็นไหมแสดงว่านะครับผมว่ามันใกล้จะระเบิดนะครับ ต้องการแค่ตัวจุดชนวนเท่านั้นเองถ้างั้นนะครับเดี๋ยวลองเอาไอ้นี่ครับชนไปเรื่อยๆ มันน่าจะต้องระเบิดบ้างแหละใช่ไหมคลิกขวาจุดที่ทำงานได้นะครับ จะเป็นในส่วนของจุดนี้ จุดนี้ activate ปั๊มอ๋อรถดับเพลิงเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นสีฟ้าซึ่งไม่เอาปั๊มนะครับ ตรงนี้คืออะไร Q กับ E ซึ่งมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองอ้อมไปดูฝั่งนี้สิ ไม่รู้คืออะไรครับผม โอเค ไม่เป็นไรครับก็ลองชนดูก็ได้ครับเผื่อมันจะระเบิดให้เราสักทีหนึ่งคิดว่าเป็น Transformer ครับ สามารถกางปีกออกได้ เย้ จะระเบิดไหมครับ ชนให้เต็มที่เต็มแรง ปุ๊ก อุ้ย <laughs> ว่าจะลั่นก็ลั่นจริงๆนะครับ ลืมเปิด slow motion เสียดายจัง จริงๆ มีในส่วนของเครื่องบินด้วยนะครับผม แต่เหมือนด่านนี้จะอ๋อ ระเบิดเป็นรอยเลยฮะอู้เป็นรอยหลายส่วนนะเพราะต้องเปลี่ยนด่านนะครับแล้วไปลองทดสอบกับเรื่องของพวกเครื่องบินในพวกนี้ดีกว่าเพราะที่นี่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยในการลองเท่าไหร่เลย มาหน้าเลิกด่านทีไรนะครับมันอีกแล้ว <laughs> ดนตรีนี่มันเร้าใจเหลือเกินนะครับผมลองดูในส่วนของไอ้นี่ไหม grid map อันนี้เป็นด่าน desert เหรอมีในส่วนของเครื่องบินด้วย แต่ไม่แน่ใจว่าจะทดสอบในส่วนของอันนั้นได้หรือเปล่าขอลองด่านพื้นฐานอย่าง grid map ก่อนแล้วกันนะครับผมด่านนี้น่าจะเป็นด่านโล่งๆโง่ๆนะครับไม่มีอะไรให้เล่นเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าทดสอบโอ้โอมีเครื่องบดเล็กเครื่องบดกลางเครื่องบดใหญ่แล้วก็ใบพัดแล้วก็เหมือนจะเป็น ramp ให้โดดเล่นอยู่โอเคเดี๋ยวลองนะครับในส่วนของเครื่องบินใหญ่นะครับอยากลองดูกันว่ามันบังคับยังไงบ้างเพราะว่ารถเราก็ขับเป็นอยู่แล้วครับผมอย่างมากก็มีแค่ WSD มีแบบว่าที่ยืดที่ยกมีน้ำนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็มีรถลากแล้วพวกนี้ครับซึ่งเราพอดูอยู่แล้วครับมันทำงานยังไงลองดูส่วนของ plane นะครับผมหรือว่าเครื่องบินแบบธรรมดานะครับผมเครื่องบินน่ะเครื่องบินขนส่งเอาไว้ง่าย กดมาสิหน้าตาคร่าวๆก็ดูดีนะครับผมโอเค อยู่ที่ว่าจะ control ยังไงนะครับยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะทำการ spawn ออกมา เรียบร้อยทำการเปิด help นะครับผม beacon คือ Q นะครับในการเปิดไฟ โอเคครับ กด H ในการเปิดไฟตรงนี้ ไฟแจ้งเตือนกด J ให้รู้ว่ากำลังจะบินขึ้น ไซเรนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไซเรนไม่มีทำการออกตัวในการกด W โอเคครับผม S ในการถอย D A ในการเลี้ยว โอเคนะครับผม นี่คือประมาณคร่าวๆ แล้วจะทำการ boost เครื่องไงครับ ที่ขวาดูซิจะมีในส่วนของ QE อ๋อ เป็นตัวเก็บล้อนะครับผม ที่จะให้หน้าเครื่องงัดขึ้น เข้าใจละ เครื่องแล่นคร่าวๆ แล้วแต่มันดันแค่ตัวเดียว เกิดเราเปิดในส่วนของฟังก์ชันนะครับ มันทำงานได้เต็มที่ Q กับหล่น <laughs> หล่นหล่นหล่นกดผิด โอเค กลับไปที่เจ้านี่อีกรอบนึงนะครับผม พังยัง น่ายังไม่พังนะครับผม โอเค ทำการ Ctrl R นะครับ ซ่อมมันก่อนนะครับผม ก่อนมันจะพังกันมากกว่านี้ จากนั้นนะครับผม เปิดในส่วนของโหมด Operation ไอ้นี่คือถอย ไอ้นี่คือยกปีกขึ้นเพื่อเบรก W เฮ้ย <laughs> เฮ้ย นี่กด W มันพุ่งงี้เลยครับเนี่ย เข้าใจว่าเป็นเครื่อง อ๋อ แล้วก็ถ้าเกิดเราขยับเมาส์นะครับ มันจะ control เลย อ๋อ อ๋อ <laughs> มันบินอย่างนี้เหรอเนี่ย เอาจริงดิแป๊บนึงนะครับผม แล้วมันจะพังไหม <laughs> ผู้โดยสารข้างในมีสิทธิ์อ้วกครับ เจอ pilot นะครับ ขับอย่างนี้ <laughs> จริงๆเครื่องบินก็ขับไม่ยากนะครับเนี่ยเอาตามตรง ยิงได้ไหม ยิงได้หรือเปล่า QE มันเกิดขึ้นไหม เอาตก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 เอ้ย ขึ้นไปอีกรอบนึง <laughs> กด Caps Lock นะครับ เราจะดีดขึ้นไปที่เครื่องบินอีกรอบนึงนะครับผม ถ้าเกิดเราบินขึ้นไปสูงๆวันนี้ทำได้หรือเปล่า ลองบินขึ้นไปสูงๆสิครับ แล้วก็ทำการปล่อยตัวลงมา นี่คือการ Space Bar นะครับ แล้วก็กด Free Camera ไปนู่นแล้ว <laughs> กลับมาก่อนแป๊บนึงนะครับผม ลองทำในส่วนของเครื่องบินทิ้งตัวลงมายันพื้นนะครับผม โอเค Free Camera ไปนู่นอีกแล้ว <laughs> จะเร็วไปไหนนะครับผม เย้ หัวจะชนแล้ว หัวจะชนแล้วเอ้ย slow motion นะครับผมไอ้อย่าเพิ่ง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 ชนอย่าเพิ่งชนอย่าเพิ่งชน จะชนแล้วครับอีกนิดเดียว ใน 3 2 1 ชนไหม นับตั้งนานแล้วยังไม่ชนเลย ตูม ชนแล้วครับผม เป็นยังไงบ้าง นึกว่าจะระเบิด <laughs> แค่หน้าแหกเหรอ เอาจริงดิ ถ้าเกิดเป็นเวลาธรรมดาล่อนไปนู่น ระเบิดไหมระเบิดไหมกระแทกรอบนึงปุ๊บ ไม่ถึงสักที <laughs> เริ่มหงุดหงิดจิตใจนะครับผมแล้วนายจะถึงแล้วยืนจ้องเลยเนี่ย แบะ <laughs> ผิดความคาดหมายนึกว่ามันจะระเบิดให้ โอเค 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 ไม่ระเบิดโคตรเซ็งจอร์ดเลย ขอ spawn ออกไปสิ กลับมาที่เดิมนะครับผมช่างมัน <laughs> งอนละแต่ถือว่าเครื่องบินขับไม่ยากเท่าไหร่นะครับ มีรถเล็กๆไปลองขึ้นตรงเครื่องบดนั่นไหม เครื่องบด เครื่องบด ลองรถที่ยังไม่เคยลองขับนะครับ ก็คือเจ้านี่ละกันรถบรรทุกนะครับผม หรือว่ารถทหารดี เอารถบรรทุกแล้วกันครับผม ลองดูก่อนรถทหารแล้วค่อยลองดูเมื่อมีโอกาส เจ้านี่มีในส่วนของตัวลากอยู่ก็จริงนะครับผม แต่ด้วยฟังก์ชันของมันแล้ว จะสามารถที่จะปลดนะครับ ส่วนของล้อลากไปได้ อันนี้ในการยกนะครับผม เหมือนรถทางเกษตรกรมากกว่าครับ แบบว่าทุกข้าวมาแล้วก็เททิ้งอะไรพวกนี้ ซึ่งไม่เอาก็สามารถปลดออกได้ครับ ทิ้งทวนอย่างนี้เลย แล้วขับต่อ ก็เจ๋งครับรถคันนี้ลองขึ้นไปดูข้างบนนะครับผมว่ามีอะไรให้ลองเล่นไหมเกิดตัวบทอันใหญ่สุดจะเป็นยังไงไม่มี quest อะไรให้ทำนะครับผมลองดูแล้วแต่รถคันนี้ drift มันมาก <laughs> มันคล่องตัวที่สุดนะครับผมที่เหลือเป็นตัวรถใหญ่ๆขึ้นไปข้างบนสิโอเคครับผมขึ้นไปนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวถ้าจะโดนบทนะครับเดี๋ยวเปิดในส่วนของ slow motion มาเหินไปนับ3 2 1เยอะแรงไปหรือเปล่า <laughs> ฮึบจะถึงแล้วอึบชนโอเคโอเคโอเคเท่ฝุดๆหยุดไม่อยู่โดนบทแล้วครับผมจะเป็นยังไงบ้างมุมมองข้างในจะเป็นยังไง มุมมองข้างในนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้กำลังโดนบทนะครับผมซึ่งถามว่าตายไหมก็ไม่น่ารอด <laughs> เริ่มโดนบทช้าๆนะครับค่อยๆบี้ลงไปเรื่อยๆชิ้นส่วนเริ่มแตกไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับผมแต่ตัวคนขับยังค่อยๆกระเด็นกระดอนลงไปนะครับผมอยู่แล้วก็มุดผ่านร่องนี้มาได้นะครับผมลงมาข้างล่างชิ้นส่วนเป็นยังไงปึ๊บ กระจายออกหมดนะครับไม่เหลือเลยเราก็กระแทกที่พื้นอีกรอบหนึ่งชิ้นส่วนแตกหมด มีการระเบิดนิดหน่อยนะครับในส่วนของมอเตอร์โอเค slow motion ออก ไม่เป็นไรขับต่อได้ <laughs> โอ้ยเนาะโอเคครับทุกคนและนี่คือเกม BRICK RIGS นะครับผมซึ่งถามว่าก่อนจะพูดถึงตัวเกมนะครับ มันหน้าเมนูอะไรมีต้องโยกนะครับผมดนตรีนั่นบิ้วเหลือเกินตัวเกมถามว่าสนุกไหมถือว่าสนุกเลยนะครับผมมันมีความ create ผสมอยู่ด้วยเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราเป็น builder ที่เก่งนะครับสามารถที่จะสร้างในส่วนของรถเครื่องบินหรือว่ารถถังหรืออาวุธต่างๆนะครับหรือว่าแม้แต่ตึกรามบ้านช่องเนี่ยถ้าคุณเก่งพอคุณสร้างได้นะครับผมแต่พี่น็อตเนี่ยน่าจะออกแนวนะครับผมไปรีวิวนะครับของในเวิร์กช็อปเขามาลองทำดูมากกว่าซึ่งถามว่าก็โอเคนะครับเกมนี้แล้วก็ขอบคุณนะครับทางผู้พัฒนานะครับผมที่ส่ง key มาให้เล่นนะครับผมก็ให้เครดิตเขาหน่อยเนาะส่วนใครอยากซื้อเกมนี้ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ BRICK RIGS นะครับผมเกิดใครดูแล้วชอบโปรเจกต์นี้มากอยากให้มีการรีวิวนะครับของต่างๆมาอีกรอบนึงก็อย่าลืมกดไลค์เพื่ออย่าบอกอยากคุยคอมเมนต์ล่างครับตามสบายอย่าลืมแชร์เพื่อนดูอย่าลืมกด subscribe ลูกกระดิ่งนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม <laughs> ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับผมเย้